สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วรบกวนเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงหน่อยนะคะ <laughs> น้องพลอยมาแซว เจอกันอีกแล้วค่ะกับอีจันข่าวเที่ยงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะ หนูเองค่ะตาต้าภารดีค่ะ วันนี้อยู่กับอีจันข่าวเที่ยง มีหนูคนเดียวเช่นเคย เพราะว่าบ้านอีจันของเรานั้นเข้าสู่ช่วงวันหยุดสงกรานต์แล้วนะคะ ก็จะมีทีมทำงานครึ่งทีมนะคะ วันนี้หนูนั่งคนเดียวถ้ามีตรงไหนผิดพลาดอะไรประการไหนไปเนี่ย ก็รบกวนทุกคนชี้แนะ แล้วก็ติชมบอกเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เช็คสัญญาณภาพเสียงนะคะ ได้ยินชัดใช่ไหมคะ พี่เจี๊ยบเหรอคะ สวัสดีพี่เจี๊ยบนะคะ สวัสดีพี่ให้ความดีนำทางพาไปเจอคนดีค่ะ โอ้โห ชื่อ Facebook แบบว่านะ น้องพลอยสวัสดีจ้า พี่จิรายุสวัสดีค่ะ วันนี้มีประเด็นอะไรบ้างเรามาอัปเดตยอดผู้ติดเชื้อโควิดประจำวันกันหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ สบค หรือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ รายงานยอดผู้ติดเชื้อในประเทศไทยประจำวันที่ 12 เมษายน 2564 นะคะ บอกว่าวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่ม 985 รายค่ะ จำแนกแบบนี้ค่ะ เป็นระบบเฝ้าระวังและระบบบริการเนี่ยมาเพิ่มเนี่ย 634 รายนะคะ ส่วนในการค้นหาเชิงรุกเนี่ยเพิ่มมา 346 ราย แล้วก็ผู้ที่มาจากต่างประเทศเพิ่มมาอีก 5 ราย รวมแล้วเป็น 985 รายนะคะ นอกจากนี้ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมเนี่ยดันไปถึง 33,610 รายแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ยอดสะสมในบ้านเราตอนนี้เหยียบไปถึง 30,000 แล้วนะ ถือว่าเยอะมากๆในบ้านเรานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเฝ้าระวังกันมาตลอดตั้งแต่ช่วงที่ระบาดรอบแรกเนาะ ก็ถึงณวันนี้เนี่ยพุ่งไปถึง 33,000 กว่ารายแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหายป่วยเพิ่มนะคะ 34 รายค่ะ ดันยอดหายป่วยสะสมแล้วตอนนี้ 248 รายนะคะ แล้วก็ยังมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก 5,265 รายค่ะ ข่าวดีวันนี้ก็คือไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ เป็นยังไงกันบ้างหลายคนน่าจะยังเดินทางอยู่ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเพิ่งเดินทางวันนี้วันที่ 12 เมษายนนะคะ ก็ใครที่เดินทางข้ามจังหวัดนะคะ อย่าลืมรักษามาตรการด้วย แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ไหนอ่านคอมเมนต์สิ พี่ ชัตทเมธเหรอคะ หรือว่าฉัตรทเมธเหรอคะ เสียงภาพเยี่ยมจากลำพูน ที่ลำพูนเป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไง สภาพอากาศเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอยู่คนเดียวอีกแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ คุณแม่สวัสดีจ้าแม่หนูเองนะคะ เดี๋ยวทักทายลูกเพจกันหน่อย เที่ยงแบบนี้ทานข้าวกันหรือยังคะ เดี๋ยวใครที่กำลังจะทานข้าวนะคะ ก็กินไปด้วย ฟังข่าวอีจันข่าวเที่ยงไปด้วยนะคะ มาดูที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะ เมื่อวันก่อนวันศุกร์ที่แล้วถ้าใครจำกันได้นะ หนูนำเสนอไปว่าเชียงใหม่นะคะ เขากำลังจะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะคะ เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด ที่กำลังจะมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดวันนี้นะคะ ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัด เชียงรายนะคะ พร้อมด้วยนายแพทย์วัชรพงษ์คำล่า นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ได้ออกมาบอกว่า ได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาล
ขออภัยค่ะขออภัยภาพผิด
เดี๋ยวอีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งขึ้นภาพผิดนะ <laughs> เอาภาพที่เป็นเตียงเอาภาพที่เป็นเตียง
โอเคโอเค
นะคะ ที่เชียงรายนะคะว่าเขาเนี่ยได้มีการตรวจเยี่ยมความพร้อมทางการแพทย์ และพื้นที่สำหรับรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ในกรณีหากผู้ป่วยมีจำนวนมากเกินไป เกินกว่าที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จะรองรับได้นะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยที่จังหวัดเชียงรายนะคะ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็เลยมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดที่อาจจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้นะคะ โดยโรงพยาบาลสนามนี้นี่คือภาพนะคะ เขาจัดตั้งเพิ่มเตียงมา เป็นจำนวนรองรับผู้ป่วยได้เนี่ย200 เตียงนะคะทุกคน จัดตั้งอยู่ที่บริเวณชั้น 8 และชั้น 9 นะคะของโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงนะคะ200 เตียงก็คือแยกเป็นเฟสละ 100 ค่ะ 100 เตียงสำหรับผู้หญิงอีก 100 เตียงสำหรับผู้ชาย แยกเป็น 2 โซนแบบนี้นะคะ แล้วก็โซนละ 7-8 เตียงเนี่ยจะมีโซนของในส่วนปลั๊กไฟให้บริการด้วยแล้วก็มีสัญญาณ Wi-Fi ให้ใช้ด้วยนะคะสำหรับห้องน้ำก็แยกเป็นสัดส่วนห้องน้ำฝ่ายผู้หญิงแล้วก็ห้องน้ำฝ่ายผู้ชายนะคะของใครที่จะเข้ามารักษาตัวเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะเพราะว่าเขาแยกให้ทั้งชายและหญิงนะคะ นอกจากนี้ค่ะด้านนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายยังบอกด้วยว่าตอนนี้ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยมีผู้ป่วยรอบที่3แล้วจำนวน37รายนะคะพบผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นถึง13รายนะคะซึ่งผู้ติดเชื้อเกือบทั้งหมดเนี่ยมาจากต่างจังหวัดนะทำให้โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ที่ปัจจุบันเป็นสถานที่ทำการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 แล้วก็รองรับผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยตอนนี้รองรับได้เพียง58เตียงเท่านั้นเมื่อเทียบกับผู้ติดเชื้อโควิดที่เหลืออีก8รายก็จะเต็มจำนวนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ทางจังหวัดเชียงรายเนี่ยเร่งจัดทำโรงพยาบาลสนามจำนวน200เตียงนี้เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อโควิดที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะอย่างอาทิตย์ที่แล้วหนูรายงานไปแล้วนะว่าที่เชียงใหม่เขาก็จัดตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วนะคะล่าสุดวันนี้ก็มีที่เชียงรายนะคะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิดอีก200เตียงด้วยนะคะในส่วนนี้ก็มีความสะดวกสบายรองรับนะทั้งปลั๊กไฟ Wi-Fi ด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะต้องจำกัดในเรื่องของผู้ที่จะมาเยี่ยมนะคะก็ให้จำกัดพื้นที่บริเวณให้อยู่ภายในโรงพยาบาลสนามเท่านั้นนะคะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันในส่วนนี้นะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่คณะ ทันตแพทยศาสตร์นะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เรียกได้ว่าน่าเป็นห่วงมากๆนะคะเพราะว่า คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเมื่อวานนี้ออกประกาศบอกว่ามีนักศึกษาของคณะทันตแพทยศาสตร์ ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยจำนวน 10 รายด้วยกันเลยนะคะ โดยการตรวจพบเนี่ยพบว่าติดเชื้อมาจากพื้นที่ภายนอกคณะ และก็ภายนอกเวลาปฏิบัติงานนะคะอันนี้ก็คือประกาศนะที่ทุกคนเห็นอยู่ภาพตรงหน้านี้นะคะก็คือประกาศของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะทันตแพทย์นะคะ เขาบอกว่าได้ดำเนินการสอบสวนโรคกับผู้ติดเชื้อและได้ส่งตัวนักศึกษาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแล้วนะคะในส่วนของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของกลุ่มนักศึกษาแพทย์ทั้ง10รายนี้เนี่ยทางคณะก็ได้ให้กักตัวแล้วเป็นเวลา14วันซึ่งในขณะนี้เนี่ยไม่ได้มีการแพร่ระบาดภายในพื้นที่คณะทันตแพทยศาสตร์นะคะ ทั้งนี้ทางคณะทันตแพทย์เนี่ยได้ดำเนินการภายใต้การให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยของผู้รับบริการ มีเสียงไหมคะ เสียงไม่ค่อยดีเหรอคะลูกเพจได้ยินเสียงไหมคะเสียงชัดเจนอยู่นะ ทางคณะทันตแพทย์นะคะก็ได้บอกว่า ให้ความเป็นห่วงในเรื่องความปลอดภัยของผู้ที่จะมารับบริการที่คณะนะคะทั้งนี้เนี่ยได้จัดให้มีการทำความสะอาดพื้นที่ทั้งหมดบริเวณคณะแล้วแล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อและเช็ดพื้นผิวในบริเวณคณะทันตแพทยศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยทางคณะทันตแพทย์มีความจำเป็นต้องลดการให้บริการแก่ผู้ป่วยน้อยลงด้วยนะคะเนื่องจากบุคลากรทางทันตกรรมบางส่วนเนี่ยต้องกักตัวแล้วก็เพื่อสงวนบุคลากรทางทันตกรรมสำหรับการดูแลผู้ป่วยที่จำเป็นในอนาคตด้วยนะคะก็ใครที่ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปรักษาตัวที่คณะทันตแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ช่วงนี้เนี่ยก็งดเดินทางไปที่นั่นก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้กับคณะทันตแพทย์ด้วยนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ให้ผู้ติดเชื้อทั้ง10รายที่เข้ารักษาตัวแล้วเนี่ยรักษาตัวแล้วก็หายไวๆนะคะ ไหนคะตอนนี้ใครทำอะไรอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ใครที่กำลังเดินทางข้ามจังหวัด <laughs> เดินทางข้างนะหนูอะเดินทางข้ามจังหวัดช่วงนี้นะคะก็อย่าลืมเช็คมาตรการของแต่ละจังหวัดด้วยนะคะว่าแต่ละพื้นที่เขามีมาตรการควบคุมแล้วก็มีมาตรการป้องกันโควิด -19 ยังไงบ้างนะคะเพราะว่าแต่ละท้องที่แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะออกมาตรการมาไม่เหมือนกันนะใครที่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะฉันจะเดินทางเข้าจังหวัดนี้ต้องทำตัวอะไรยังไงต้องวางระเบียบยังไงบ้างหากไม่มั่นใจนะคะแนะนำให้โทรไปหาที่สาธารณสุขจังหวัดเลย search ใน Google เนี่ยแหละค่ะง่ายๆเลยค่ะพิมพ์คำว่าสาธารณสุขจังหวัดจังหวัดอะไรก็ใส่ชื่อไปสมมุติหนูจะเมื่อบานเดจะกลับมหาสารคามเดหนูก็โทรไปนะ search Google เลยค่ะสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามแล้วก็เขาจะมีเบอร์ขึ้นให้นะก็ลองโทรไปสอบถามดูค่ะว่าเรามาจากจังหวัดนี้จะเข้าไปพื้นที่นี้เนี่ยต้องปฏิบัติยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวสาธารณสุขจังหวัดเขาก็จะแนะนำเรามานะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ฝากเรื่องพัทลุงอากาศดีเหรอคะพี่จำนงพัทลุงอากาศดีใช่ไหมคะตอนนี้ที่กรุงเทพวันนี้จากที่หนู มองท้องฟ้าและสีแล้วนั้นก็เป็นครึ้มๆนะคะเหมือนฝนจะตกนะกรุงเทพเนี่ยฝนตกต่อเนื่องมาสัก 3-4 วันได้แล้วนะคะถ้าตกวันนี้อีกก็เข้าวันที่4แล้วนะ ที่ตราดชัดเจนพี่ป๊อกประตูหนีบใช่ไหมคะจากตราดเหรอคะตราดเป็นยังไงบ้างคะมีมาตรการโควิดอะไรยังไงบ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ พี่อภิรักษ์สวัสดีค่ะ ลำพูนอากาศดีนะคะมาดูที่จังหวัดนครพนมกันบ้างค่ะทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครพนมนะคะรายงานว่าสำหรับพื้นที่นครพนมตอนนี้เนี่ยในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพบผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ย2รายนะคะส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ติดเชื้อมาจากกรุงเทพมหานครแล้วก็เดินทางเข้าไปพื้นที่จังหวัดนครพนมนะคะซึ่งสำหรับรายล่าสุดนี้นะคะเป็นหญิงค่ะอายุ 21 ปีมีอาชีพเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่กทมนะคะเดินทางกลับบ้านที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมด้วยรถยนต์ส่วนตัวเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาก่อนจะมีอาการเจ็บคอนะคะมีน้ำมูกก็เลยเข้ารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมจังหวัดนครพนมผลยืนยันปรากฏว่าป่วยค่ะติดเชื้อโควิดนะคะแล้วก็วันที่ 11 เมษายนเนี่ยทีมคัดกรองโรคก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะคะลงพื้นที่ตรวจสอบไทม์ไลน์แล้วก็คัดกรองกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่ใกล้ชิดแล้วทั้งหมด 3 รายอยู่ระหว่างรอการตรวจหาเชื้อนะคะนอกจากนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยที่จะเป็นหญิงวัย 21 นี้ก็ตรวจพบเชื้อ ของ เพศหญิงอีก1รายด้วยนะคะอายุ 36 ปีมีบ้านอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่กทมนะติดเชื้อมาจากเพื่อนที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะแล้วก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อหลังมีอาการป่วยเป็นไข้ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกทมจากนั้นตัวเธอเนี่ยได้เดินทางกลับบ้านที่นครพนมนะคะก่อนที่โรงพยาบาลเนี่ยจะแจ้งผลว่าติดเชื้อโควิดซึ่งตอนนี้ก็ได้เข้ารับการรักษาตัวแล้วที่นครพนมนะคะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ในจังหวัดนครพนมก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่คัดกรองแล้วก็ตรวจหาเชื้อของกลุ่มเสี่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมาตรการดูแลประชาชนของจังหวัดนครพนมในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็มีการคุมเข้มนะคัดกรองสำหรับกลุ่มบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง 6 จังหวัดที่ไหนบ้างก็ได้แก่กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการปทุมธานีนครปฐมและสมุทรสาครค่ะหากใครที่เดินทางมาจาก 6 จังหวัดนี้เนี่ยเข้าพื้นที่นครพนมแล้วจะต้องกักตัว 14 วันด้วยนะคะกรณีที่ไม่กักตัวเนี่ยต้องมีผลตรวจเป็นลบภายใน 72 ชั่วโมงโดยจะต้องเป็นผลตรวจที่นำมาจากต้นทางหรือว่ามารับการตรวจในพื้นที่นะคะแล้วก็ต้องรายงานกับเจ้าหน้าที่อสม.หรือผู้นำชุมชนในท้องที่นั้นๆที่จังหวัดนครพนมด้วยนะคะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องต้องกักตัวแล้วนะเดี๋ยวมาเช็คจำนวน 38 จังหวัดที่ไปแล้วต้องกักตัวกันบ้างนะคะวันนี้รวบรวมมาให้ทุกคนแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาส 2021 นี้นะคะ กระทรวงมหาดไทยหรือว่าสบคมทนะคะเขาประกาศว่าจังหวัดที่เดินทางไปแล้วต้องกักตัว 14 วันเนี่ยมีจังหวัดไหนบ้างรวมแล้ว 38 จังหวัด เดี๋ยวจำแนกเป็นภาคให้แบบนี้นะคะ สำหรับภาคเหนือนะไปแล้วต้องกักตัว 14 วันนะคะ ภาคเหนือมีจังหวัดกำแพงเพชร เชียงใหม่ ตาก น่าน พะเยา เพชรบูรณ์ ลำพูน อุทัยธานี แพร่ นครสวรรค์ อุตรดิตถ์ แล้วก็พิษณุโลกนะคะ อันนี้ในส่วนของภาคเหนือนะ ต่อไปเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่เดินทางไปแล้วต้องกักตัว 14 วัน ก็จะมีในส่วนของจังหวัดชัยภูมินะคะ นครพนมเหมือนที่เล่ากันไปเมื่อกี้นะ บึงกาฬ บุรีรัมย์ มหาสารคามนะคะ มุกดาหาร ยโสธร เลย สกลนคร หนองคาย หนองบัวลำพูน แล้วก็อำนาจเจริญนะคะ อุดรธานี และก็นครราชสีมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ ต่อไปเป็นภาคตะวัน ต่อไปเป็นภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ ก็จะมีจังหวัดชัยนาทนะคะ สระบุรี สิงห์บุรี สระแก้ว แล้วก็ลพบุรีนะคะ ส่วนภาคใต้ค่ะ เดินทางไปแล้วต้องกักตัว 14 วัน มีจังหวัดชุมพรนะคะ ตรัง นราธิวาส ปัตตานี พังงา สงขลา แล้วก็สตูลนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่หนูบอกไปว่าแม้ทางสบคมท.เขาจะประกาศว่า 38 จังหวัดที่ไปแล้วต้องกักตัว 14 วันเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนที่จะเดินทางข้ามไปใน 38 จังหวัดที่หนูบอกมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมต้องเช็คกับทางจังหวัดด้วยนะ เพราะว่าเขาก็อาจจะมีอย่างที่เหมือนนครพนมเนอะ ใครไปแล้วต้องกักตัว แต่ใครที่จะไม่กักตัวต้องมีผลตรวจร่างกายเป็นลบเท่านั้น เช่นอาจจะตรวจจากที่ต้นทาง อย่างสมมติหนูอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ย หนูอาจจะไปตรวจไว้ก่อน เพื่อให้ได้ใบมาบอกว่าเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อนะ แล้วก็เดินทางเข้านครพนม เอาไปยื่นกับทางสาธารณสุขจังหวัดได้เลยนะคะ เขาก็จะได้ดูว่าโอเค เรามีผลตรวจมาจากต้นทางแล้วนะ ว่าไม่ติดเขาก็จะทำการคัดกรองให้เราเบื้องต้นอีกรอบนึง เมื่อมั่นใจแล้วว่าโอเค เราไม่ติดนะ แล้วก็ไม่ได้มาจากพื้นที่สุ่มเสี่ยงเนี่ย ก็อันนั้นน่ะก็จะไม่ต้องกักตัว 14 วันได้นะคะ แต่ใครที่มาจากพื้นที่เสี่ยงตามที่แต่ละจังหวัดเขากำหนดเนี่ย ก็ยังคงต้องทำตามมาตรการของจังหวัดนั้นๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเช็คด้วยนะรายละเอียดนะคะ
บอกไม่ทันภาคเหนือ
ภาคเหนือไม่ทันเหรอเดี๋ยวหนูไล่ให้ฟังอีกทีนะสำหรับภาคเหนือที่ไปแล้วต้องกักตัวนะคะ มีกำแพงเพชร เชียงใหม่ ตาก น่าน พะเยา เพชรบูรณ์ ลำพูน อุทัยธานี แพร่ นครสวรรค์ อุตรดิตถ์ แล้วก็พิษณุโลกค่ะ นะคะ ใครทำอะไรอยู่ที่ไหนกันบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยมาบอกกันได้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะทุกคนค่ะมีข่าวคราวที่เป็นข่าวปลอมมาฝากกันนะซึ่งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยมากๆเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการแชร์ส่งต่อข้อความนะคะทั้งใน Facebook แล้วก็ใน LINE ด้วยนะบอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยได้จัดให้ฉีดวัคซีนต้านโควิดซิโนแวคให้กับประชาชนที่สนใจโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลในสังกัดจำนวน 11 แห่งใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามในโรงพยาบาล 11 แห่งที่แจ้งไปได้ซึ่งข่าวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวปลอมนะคะ ปลอมนะแบบนี้เลยอย่าแชร์นะคะข่าวปลอมที่บอกว่า 11 โรงพยาบาลในพื้นที่กทมเปิดบริการฉีดวัคซีนต้านโควิดฟรีณตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีรายงานนะทั้งนี้เนี่ยศูนย์ข้อมูลโควิดแจ้งกับประชาชนด้วยนะคะว่าข้อความนี้อาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดได้นะเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นี่แหละนะคะยังไงเนี่ยให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข่าวที่บอกว่าเปิดให้ฉีดวัคซีนโควิดฟรีในขณะนี้เนี่ยอันนี้คือข่าวปลอมอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าหากว่าวัคซีนพร้อมที่จะจัดกระจายไปฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆเนี่ยออกมาว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าทางสบคเขาจะเป็นผู้แจ้งเองอีกทีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข่าวปลอมนะอย่าแชร์แล้วก็กระจายข่าวให้ด้วยนะคะ พี่มนเทียนบอกว่าศรีนครินทร์ฝนตก โอ้ยเดี๋ยวหนูว่าแถวๆนี้ก็น่าจะใกล้ตกแล้วค่ะเดี๋ยวรามอินทราน่าจะใกล้ตกแล้วเหมือนกันเพราะว่าครึ้มมากเลยนะคะ พี่อารมณ์ฮอตสวัสดีค่ะมาเร็วเคลมเร็วใช่ไหม นะคะ มีใครอยู่ที่ไหนกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ สำหรับอีจันข่าวเที่ยงวันนี้หนูอยู่คนเดียวก็จะมาไวเคลมไวแล้วก็ประเด็นข่าวยังคงไม่มีอะไรมากวนเวียนอยู่ในเรื่องของโควิด -19 เนี่ยนะคะแล้วก็จะเห็นเลยว่าวันนี้มีเหล่าคนบันเทิงเนี่ยประกาศอีกแล้วนะว่าตัวเองเนี่ยติดโควิดนะคะเพราะฉะนั้นเชื้อโควิดต้องบอกเลยว่ารอบ 3 ที่มันเกิดการระบาดเนี่ยไวมากๆแล้วก็อยู่รอบตัวเราเพราะฉะนั้นใครที่ยังทำงานอยู่แล้วก็ทำงานแบบว่าต้องพบปะผู้คนทำงานต้องแบบว่าเดินทางไปข้างนอกก็อย่าลืมนะคะสวมแมสด้วยแล้วก็รักษามาตรการรักษาระยะห่างดูแลตัวเองเอาเป็นว่าแค่เราดูแลตัวเองอ่ะมันก็เท่ากับดูแลคนรอบข้างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางข้ามจังหวัดหรือว่ายังคงทำงานพบปะผู้คนอย่าลืมนะคะสวมแมสรักษามาตรการป้องกันโควิดด้วยใครเดินทางในช่วงนี้วันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังแล้วก็มีน้ำใจบนท้องถนนนะคะ ชลบุรีแหลมฉบังฝนมาแล้วนะคะ อ่ะพี่ปรียาดาบอกว่ายังไม่ได้รับนมเหรอมีรายชื่ออ่ะเดี๋ยวให้น้องเช็คให้อีกทีนะคะพี่ปรียาดานะ อีจันข่าวเที่ยงวันนี้อู้มาไวเคลมไวภายใน 20 นาทีกว่าๆเท่านั้นเอง <laughs> เดี๋ยวหนูจะต้องกลับไปรันข่าวขึ้นที่หน้าเพจอีจันแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นทีมข่าวอีจันอีกทีมนึงนะที่หยุดไปก่อนหน้านี้แล้วทีมของหนูนั้นเนี่ยจะได้หยุดกันแล้วนะคะใครที่รอติดตามอีจันข่าวเที่ยงพรุ่งนี้น่าจะได้เจอกับน้องก้องนะคะเมื่อวานนี้น้องก้องของเราไปจับทหารมาเข้าเกณฑ์ทหารจับได้ใบดำวู้ <laughs> ดีใจมากเลยสำหรับน้องก้องเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเจอน้องก้องในอีจันข่าวเที่ยงค่ะทุกคนวันนี้อีจันข่าวเที่ยงกับหนูลาไปแล้วนะคะยังติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่หน้าเพจอีจันค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ